สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ อยู่กับมุกหมวยแล้วก็มาเปิดครัวกันอีกแล้ว ดึกๆขนาดนี้แล้วเราก็หิวใช่ไหมตอนนี้เป็นเวลาตีหนึ่งซึ่งตีหนึ่งที่ไหนขายส้มตำไม่มี วันนี้เราจะทำเมนูตำหมูยอ ไม่รู้ว่าตำหมูยอจริงหรือเปล่าอีดอกซื้อทูน่ามาอย่างนี้ผักกาดกระป๋องมาตำส้มตำแหนมยังไม่พอนะชีสไบต์ซื้อมาทำไม ก่อนอื่นนะคะเราก็หั่นให้มันให้หมด
เธอทำให้เรากินไวๆนะเราหิวแล้ว
ได้
รู้ป่ะเราไปอยู่อีสานมาเนี่ยเราเนี่ยแบบไม่เป็นอันทำอะไรเลย
ทำไมอ่ะ
โอ้โห
เล่นดีๆนะเล่นดีๆนะ เล่นดีๆนะ มึงต้องคิดนะจริงๆทำไมอ่ะไปอยู่อีสานแล้วทำไมอ่ะ
8 โมงอะดิ
ทำไม
เขาบอก8 โมงเช้า9 โมงเช้าเช้ายัน10 โมงอะยังไม่กินอะไรเลย
อ๋อ8 โมงเช้ากระเสาน้ำเขา
ก็เลยแบบนั่งเศร้าอย่างเดียวเลยไม่ได้กินอะไรเลยเช้าเศร้าไม่พอ นี่บ่ายอีก
บ่ายเลย
บ่ายโมงแรงนี่แรงกัน4 โมงอะ
หรอแล้วรู้ป่ะอันนี้คืออะไร
อะไร
มีด
ทำไม
แทงมึงอ่ะ นี่จะเล่นมุกอะไรปรึกษากูก่อนสงสารเปียกแล้วเนี่ยเปียกบอกว่าอีชิบหายเล่นมุกอะไรกันเนี่ยกูเดินกลับไปกลับมาหลายรอบแล้วไม่มีประโยชน์อย่างแรกนะคะเราก็หั่นหมูยอค่ะเดี๋ยวเราจะเตรียมหั่นทุกอย่างที่เราซื้อมาหั่นมันให้หมดค่ะแหนมใช่ไหมหั่น แหนมนี้เราก็ซื้อจากเซเว่นนะคะใส่อันนี้ไหมคะลูกชิ้นชีสใส่ปะมันจะอร่อยปะวะเฮ้ยเราต้องลองดิกินได้ก็กิน
ถ้ากินไม่ได้
ก็ต้องกิน
ไม่ทิ้งใช่ไหม
ไม่ทิ้งเสียดาย ใส่อันนี้ด้วยนะคะผักกาดดองหั่นไม่เสร็จสักทีนะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
หั่นไปเลยไง เราจะเสร็จแล้วกินเผ็ดหรือไม่เผ็ดคะ
เอาเผ็ดครับ
มีน้ำมะขามเปียกด้วยที่บ้านใส่ลงไปด้วยนะคะมือนี่สะอาดแล้วเพิ่งล้างตูดมา
นะแล้วใครกินอ่ะ
แป๊บไง ไปหาตำส้มตำกันขั้นตอนแรกเลยนะคะเราจะต้องมีน้ำปูปลา ผงชูรสน้ำตาลปี๊บอะไรอย่างเงี้ยคือส้มตำใครๆก็ตำเป็นป้าแต่จะตำยังไงให้มันดูอร่อยคือเราจะใส่พริกทั้งหมด7ไหมเอ๊ะ7 9 เม็ดดีกว่าวันนี้ขอแบบเด็ดๆเดี๋ยวแป๊บนึง ใส่พริกแห้งด้วย พริกแห้งแม่เนี่ยจะแห้งจริงๆแบบหลายปีแล้วอ่ะ วันนี้เราจะใส่พริก9 เม็ดแล้วก็ใส่กระเทียมไป2 กลีบแล้วกันใส่ผงชูรสไปเลย1 ช้อน ตำพริกเสร็จแล้วก็ใส่ไปเลยค่ะ
ใส่อะไรอ่ะ
น้ำปลา น้ำตาลปี๊บมุกเป็นคนกินหวานเพราะฉะนั้นจะใส่น้ำตาลเยอะนิดนึง เสร็จปุ๊บเราก็ใส่น้ำนี่
น้ำเชื่อม
ไม่ใช่นี่มันคือน้ำมะขามเปียก
ใส่กี่ช้อนครับ
2
2 ช้อนชา
ทัพพีเนี่ย
ไปแป๊บนึงหยุดก่อนเครื่องบินมา
เอ้าหลบดิ
ลงทำไม
เขากำลังจะวางระเบิด
โถ่ไอ้สัส
อ่ะแค่น้ำปลาร้าช้อนนึงเฮ้ยขาดมะนาวต้องใส่มะนาวค่ะ บอกเลยว่าเด็ด
เป็นไร
อร่อยจนอยากลอย
เฮ้ย
ฉันจะพาเธอลอยล่องไปในอวกาศ
อืม
รสนี้อร่อยมากเลยอ่ะ เราจะใส่อันนี้ลงไปเลยมะนาวไม่เกี่ยว เทค่ะ นี่คือหน้าตาตำหมูยอลูกชิ้นรวมค่ะ ให้ดู
มา กินได้ยัง
กินได้เลยเอาเส้นมาม่าออกมา
มีเส้นมาม่าด้วย
มีสิจ๊ะ
เหี้ยร้อนสัตว์ เอาผ้ามาเอาผ้า เส้นมาม่าเนี่ยเอามากินกับอะไรอ่ะ
นี่ไงส้มตำ ไม่ใช่ มีส้มตำแบบนี้
โอเคกินได้ยัง
กินได้เลย เฮ้ยก่อนจะกินอ่ะ
ทำไม
เราต้องท่องอันนี้ก่อน
ท่องอะไรวะ
ข้าวทุกจาน
อ๋อ
อาหารทุกอย่างอย่ากินทิ้งขว้าง
อย่ากินทิ้งกินขว้างเป็นของมีค่าพ่อแม่เหนื่อยยากโรงเรียนเดียวกันไหมเนี่ย
เป็นของมีค่า พ่อแม่ <laughs> ผัดผัก
ตบ ตบ ตบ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  สัตว์กูนึกว่าเข้าค่ายทหารแม่ง
แล้วเราก็ถึงขั้นตอนชิมนะคะมัวแต่เล่นกันวายหมดแล้วจ้า
วายวายอะไร
ความอร่อยไง
ก็มันแค่วายแล้ว
ไม่ให้กินเถอะ
โอเคกิน เพราะว่ากินข้าวอย่าร้องเพลง
ทำไม
จะติดคอ
ใส่ผักกาดดองคุณเลิศ ตำหมูยอยั่วๆจ้า
คบไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ยอเก่ง
แหนมยั่วๆจ้า
ตีเข่ากูเลยไหมล่ะ กินคำแรกรู้สึกเลย
รู้สึกว่า
แม่งเป็นมาม่า
อ่ะก็มันมาม่า
อ๋อ
ความจริงแล้วปลาร้ากับชีสนะอร่อย
ถ้ามีกุ้งสดหน่อยนะ
พรุ่งนี้ป่ะล่ะ
เก็บรูตูดให้กูขี้มั่งเหอะ กบร้อง
โต๊ดกูหอมเลยโอ้ย อ้วกเหอะเธอ ชอบไม่อยู่ใกล้ๆอ่ะ
อืม
นั่งใกล้ขนาดเนี้ยอีกนิดนึงก็จะไปขึ้นตักแล้วนะ
ขึ้นคอก็ได้เดี๋ยวกูพาบวช
มึงจะไปเปิดเพลงเสียงดังไม่ได้นะ
ทำไม
อ่ะไอ้ไม่ได้ดูข่าวเลยยี่หาย
อ๋อที่พาตีระฆังเหรอ
พระเรือคังอะไรล่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวมึงคุยเรื่องเดียวกูเนี่ย
มึงอะ โอเคใครนะคะที่อยากให้มุกทำเมนูไหนหรืออยากให้สอนทำเมนูไหนหรือแบบว่าอยากให้ทำอะไรที่มันพิสดารพิสดารคอมเมนต์มาเลยเดี๋ยวจะทำให้ดูแล้วคนที่ชิมก็คือไอ้แป๊บ
เป็นหนูทดลอง
ใช่ โอเคติดตามกันใหม่คลิปหน้า EP หน้าวันนี้ครัวคุณมุกปิดลงแล้วครัวปิดแล้วบ๊ายบาย